นี่คือผลงานศิลปะที่อยู่ได้ไม่เกินสองชั่วโมง
โอ้ยอย่างเท่แล้วอย่างทำมีมีคนมาจ้างไปทำอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ยังไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีรายได้กับสิ่งสิ่งนี้
ครับ
แล้วที่ทำอยู่ทุกวันนี้
ความมันของตัวเอง
เอามา
ทำออกมาล้วนๆเลย
ขนาดที่เราท้าทายโอคือขนาดหกสิบเมตร รายการให้เวลาสองชั่วโมง
โอ้ย
และท่านจะทึ่งครับและจะภูมิใจครับ ท่านผู้การครับอยากให้ชมภาพนี้ครับทีมงานครับ เวลาไปชายหาดครับแล้วก็มีน้ำทะเลสวยๆแบบนี้ครับเราทำอะไรที่นั่นครับ
เล่นเล่นน้ำ
เล่นน้ำ
ใส่ใส่ชุดว่ายน้ำ
นอนชิวๆครูก็คือปีนโขดหิน
แล้วก็ปีนขึ้นไปถ่ายรูป
ด้วย
เออ
เราทำอะไรกับทรายครับ
กอดปราสาทอะไรอย่างนี้ได้ไหมฮะ
กอดปราสาท I love you
ขุด ขุด
ขุด
ขุดแล้วไปนอนแล้วเอาทรายกลบ
เป็นกิจกรรมปกติ
ค่ะ
แต่ผู้ร่วมรายการของเราเขาทำแบบนี้ครับ เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนผืนทรายไหมครับ
โอ้โห
นี่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้าว
ผู้ชายคนนี้เขาคือศิลปินบนผืนทรายครับได้เวลาไปพบกับเขาแล้วครับเชิญครับ
สวยสวยสวย
สวยเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมทรงวุฒิแสงไฟครับ ชื่อเล่นชื่อโอครับมาจากตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับผม
พังงาโอ้โหเมื่อกี้ภาพที่เห็นคือแบบยิ่งใหญ่มาก
ใช่
ครับ
คุณโอ๊ตไปเริ่มได้ยังไงคะ
ตอนนั้นอยู่ที่บ้านแล้วก็เกิดไอเดียคือไปดูไปดูงานของงานฝรั่งแต่ก็เราก็เราอยากเราก็ทำได้นะก็ลองลองผิดลองถูก
ภาพมันค่อนข้างใหญ่เนาะแต่มันสมมาตรมากเลยนะฮะเท่าที่เราดูอ่ะมันมีเทคนิควิธีการในการวาดยังไงฮะ
ถ้างานพวกพวก geometric ก็เราใช้ใช้เชือกแต่ว่าเราก็ต้องมี mark ทำการบ้านจากบ้านให้เสร็จก่อนแล้วคือไปวาดเพราะมันมีเวลาน้อย
อ๋อเหรอคะ
เพราะเดี๋ยวน้ำทะเลมันขึ้น
อ๋อโอ้โหมันต้องดูน้ำขึ้นน้ำลงอีกเนาะ
ใช่
ต้องมีทีมงานไหมฮะหรือคุณทำคนเดียวเลย
ก็มีผมแล้วก็เพื่อนผมอีกคนหนึ่งที่มาช่วยถ้างานมันใหญ่
ๆครับแล้วอุปกรณ์นะฮะมันมันใช้มือหรือใช้มันมันมีเครื่องมืออะไรไหมฮะ
ใช้คลาดครับ
คลาด
เหมือนคลาดหญ้าครับ
อ๋อเหรออย่างเดียวเลย
อย่างเดียว
คือเรียนด้านศิลปะมาก่อนไหมคะ
ผมจบสถาปัตยกรรมครับ
อ๋อโอเค
ว่า
อะไรคือแรงบันดาลใจในการทำสิ่งนี้คะ
มันคือตอนกลับไปอยู่บ้านเราก็เอ่อเรียนสถาปนิกมาเราเรียนออกแบบมา เราก็เลยเฮ้ยทำอะไรที่บ้านเราดีให้ให้แบบคนรู้จักมากขึ้นชายหาดบ้านเรามันสวย
อ่า
อ่าแล้วเราก็อยากให้คนอื่นเขามารู้จักบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมแล้วอย่างทำอย่างนี้ได้มีคนมาจ้างไปทำอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ก็ยังไม่มีครับ แต่ว่าคือก็ก็จะมีแค่ติดต่อมา
ครับ
แล้วก็หายไปบ้างครับ
ครับ
อะไรอย่างงี้
กว่าจะมีรายได้เนี่ยเข้าสู่ปีที่เท่าไหร่คะ
เออ
ยังไม่มีเลยครับ
ตอนนี้
ครับ
ยังไม่มีรายได้กับ
ครับ
สิ่งนี้
งานสิ่งสิ่งนี้
ครับ
แล้วที่ทำอยู่ทุกวันนี้
ครับ
ทำด้วยสาเหตุอะไรคะ
คือมันเป็นการท้าทายตลอดที่ว่าเราทำอะ
อืม
แล้วมันก็เกิดความสนุกความ
ครับ
ความมันของตัวเอง
คือ
ทำเอามัน
เอามา
ทำเอามันล้วนๆเลย
อันนี้คืองานอดิเรก แสดงว่ามีงานประจำ
ครับ
ก็คือสถาปนิก
เปล่าครับทำสวนครับ
อ๋อ
ก็กลับไปทำสวนที่บ้าน
สวนอะไรฮะ
ยางสวนยางสวนปาล์มครับ
อ๋อก็คือตรงนั้นอะหาหาเลี้ยงชีพได้
ครับ
ส่วนตรงเนี้ยมาทำเป็นงานอดิเรก
ครับ
ใครจ้างก็จ้างไม่จ้างไม่เป็นไรทำอยู่ดี
ครับ
อ๋อ
เออสุดยอด เวลาเราทำเนี่ยมีมีคนมาดูไหมแบบเราทำงานอาร์ตอะไรอย่างเงี้ย
มีครับก็มีคนไทยด้วยแล้วก็ฝรั่งก็เจอพอมาเจอก็พอมาเห็นในจอในโดรนอ่ะก็ว้าวว้าวทุกคนครับ
อืม
อ๋อใช่เพราะว่ามันเป็นศิลปะที่ต้องดูผ่านผ่านแบบ top view อะมุมบนอะ
ใช่
เนาะคะ
ครับ
และเป็นศิลปะระยะสั้น
เออ
พอน้ำขึ้นปุ๊บก็คือกลับไปเป็นเหมือนเดิม
ครับ
เสน่ห์ของศิลปะบนผืนทรายเนี่ยในมุมของคุณโอคืออะไรคะ
มันเป็นการเขียนครั้งเดียวอ่ะที่ลบไม่ได้
อืม
ที่เราไม่สามารถไปลบมัน
อืม
คือพอเราเขียนปุ๊บพอเราลบเนี่ยมันก็คืองานพลาดแล้ว
แล้วอย่างในประเทศไทยเนี่ยมีศิลปินแบบแบบแนวเนี้ย
ครับ
กี่คน
ผมไม่แน่ใจผมคาดว่าไม่น่าจะมี
ยังไม่เคย
ยังไม่เคยเจอใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เออ
พี่คือคนเดียวเลยตอนนี้
ครับ
เพราะมันทำมายังไม่ <laughs> ยังไม่ได้รายได้
คือทำเอาทำด้วยใจจริงๆ
ทำด้วยใจฮะ
อะ
คือลงเพจถูกไหมฮะเวลาทำแล้ว มีแฟนคลับประจำไหมฮะ เข้ามาชื่นชมตลอด
ก็มีครับ ไม่ได้เยอะมากผมก็ไม่ได้ลงบ่อยอะไรเงี้ยเพราะเราไม่ได้ขายของ
ไม่ได้เน้นขายเนอะทำเอามันอะเนาะ
ครับ
งั้นวันนี้มาเราคงได้ดูศิลปะบนผืนทรายที่สวยๆแน่นอนเลย
ครับ
ความฝันที่คุณโออยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ก็อยากจะได้เงินเพื่อไปซื้ออุปกรณ์ แล้วก็จะไปสอนเด็กที่จะทำเวิร์กช็อปหรือว่าคนที่ว่าอยาก
ดีฮะ
จะมาอยากจะทำงานแบบนี้กับเราอะครับ
โอเค อ่ะงั้นวันนี้พาเราไปสู่โลกของศิลปะแบบใหม่หน่อยนะคะ
ครับผม
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีครับโอครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ ที่มารายการนะครับ
ครับ
วันนี้ครับเราจะเห็นทักษะการวาดทรายของโอบนเวทีด้วย
จ้ะ
เพราะว่าพอทราบว่าโอมาจากพังงาทีมงานก็เราพยายามลงทุนเพื่อท่านผู้ชมนะครับแล้วก็นำทรายจำนวนมากมาจากพังงา แล้วก็น่าจะได้นะครับที่โอดูน่าจะได้นะครับ เดี๋ยวผมเข้าสู่ภารกิจเลยภารกิจเนี้ยกรรมการร่วมสนุกด้วย
ได้
กรรมการสองท่านที่ได้คะแนนมากที่สุด มีของที่ระลึกจากโอมอบให้
ครับ
คือเป็น
เป็น
แหวน
แหวน handmade ครับ
แต่ก่อนโอก็ทำจิวเวลรี่ครับ แล้วก็วันนี้เขาเตรียมแหวนมาสองวง เพื่อมอบให้กรรมการที่ได้คะแนนมากที่สุดครับ เดี๋ยวผมขอขนทรายเข้ามาก่อนนะครับทีมงานครับมาครับ
เปิดประตูใหญ่เลยไหมฮะ
อ่านี่ครับ เรานำมาจากพังงาครับ
ขอโทษนะ ไม่ต้องไปถึงพังงา หลังสตูดิโอเราก็มี
ท่านผู้การครับเดี๋ยวเดี๋ยวโอจะวาดภาพ ซึ่งปกติแล้วถ้าเป็นทรายที่ชายหาดเนี่ยจะวาดง่ายกว่านี้
ใช่ครับ
เนื่องจากสเกลเขาอะครับแล้วก็ทรายตรงเนี้ยเท่าที่เราลองทดลองนะครับเวลาวาดแล้วเขาแตก
ใช่มัน
มันไม่มีน้ำมาช่วยประคอง
อ่า
มันก็จะดูยากนิดนึงนะครับท่านผู้การครับเราจะมีภาพปริศนารวม ห้า ภาพนะครับ
จ้ะ
กรรมการท่านใดได้สองคะแนนก่อน ท่านได้รางวัลเลยครับ ไม่ต้องเล่นต่อเลย
จ้ะ
กติกาคือว่าถ้ามั่นใจตอบนะครับ
ค่ะ
ถ้าตอบถูกได้คะแนน ถ้าตอบผิดหมดสิทธิ์เล่นในภาพนั้น
อืม
ดังนั้นต้องมั่นใจนะครับ
ครับ
ผมพร้อมนะครับ
ครับ
เริ่มครับ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
พี่หอยตอบครับ
อะไรอ่ะ
โอ้หยุดก่อนครับ
เคโรใช่ไหม
กบภูเขาครับ
พี่หอยเก่งมากครับโอ้ว่าต่อเลยครับ
รู้ได้ไงอ่ะ
พี่หอยไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับเหลืออีกสองท่านครับเหลืออีกสองท่านนะครับนุ้ยครับ
มังกรฮะ
มังกร มังกรใช่ไหม
เออเออน่าใช่อ่ะ
คำตอบ ถูกครับ
นี่ครู
โอ้โหนุ้ยนุ้ยจับจากอะไรครับ
เขาฮะ เห็นป่าแล้วเห็นเขา
มันเกี่ยวไหมว่ามีคนตอบไปแล้วว่าเป็นกบภูเขาเราเลย
ก็เลยเอาเขาของผมไป
นี่นะครับ ภาพที่ได้ก็คือภาพมังกรนะครับหนึ่งคะแนนครับนุ้ยครับ ภาพต่อไปนะครับเชิญครับนุ้ยได้อีกหนึ่งคะแนนได้รางวัลเลยนะครับ
ไม่มีทางหรอกครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านลองเดาไปด้วยนะครับ นึกถึงอะไรครับ เหมือนครูเงาะทำท่าจะตอบ แต่ก็กังวลครับพี่หอยยกมือครับหยุดครับ ตอบว่า
กำแพงเมืองจีน
กำแพงเมืองจีนพี่มั่นใจสักกี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ครับมาต่อเลยครับ
ไม่
ภาพกำแพงเมืองจีนครับ
เอา
พี่หอยหนึ่งคะแนนครับ
โอ้โห
ผมบอกแล้วว่าผมมั่นใจ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
พี่หอยสุดยอดครับภาพต่อไปครับ
อยากให้ครูได้ อยากให้มันลุ้นด้วยกัน
ครูเงาะต้องเร่งนิดนึงนะครับ
หนอน
เอ่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
สักครู่นะครับสักครู่นะครับหยุดก่อนนะครับ
ไม่ใช่หนอน
พี่ซุปเนี่ยเห็นยกมือพรึบพร้อมกันสองท่านแต่ว่าจับสังเกตไม่ทันจริงครับ ครูเงาะนะครับยืนยันครูเงาะ
ขอเปลี่ยนคำตอบค่ะ
ผม
ครูรู้แล้ว
ครูยังไม่ได้ตอบครับครูตอบ
ผมขอดูเอง
โยนโยน
ขอดูเอง
โยน
ผมไม่เชื่อว่าผม
ผมเนี่ยเห็น
ยกทีหลัง
ทีมงานยืนยันว่าครูเงาะจริงๆครับ
อะไรนะฮะ
ครูเงาะยกมือ
ได้ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
ให้ครูเงาะตอบก่อนนะ
ทนายไพศาล
หมูเด้ง
ว่าหมูเด้ง
ค่ะ
อะไรที่ว่าเป็นหมูเด้งครับ
ด้านข้างไงคอย่นๆน่ะแล้วก็นอนอุ๋งๆนะ
บอกหนอนไงครู
ตอนแรกมางี้แต่พอตูดมาปุ๊บไม่ใช่หนอนแล้ว
ครูหอยตอบครับ
ปืนฉีดน้ำ
โอ้ย
คำตอบคือน้องหมูเด้งครับคุณว่าหนึ่งคะแนนครับ
ได้
หนึ่งคะแนนเท่ากันนะครับ
ครับ
ภาพต่อไปนี่สนุกมากตัดสินเลยครับว่าใครชนะเป็นท่านแรกครับ
ไม่ใช่ปืนฉีดน้ำ
ถ้าเฉลยเป็นปืนฉีดน้ำ
แย่เลย
พร้อม เริ่มครับ จริงๆแล้วโอ้ทราบไหมครับกรรมการเขาอยากได้ของนะก็ใช่แต่ที่เขายอมไม่ได้คือการไม่ชนะครับ
ครับ
อะไร
พี่หอยยกมือครับ
สิงโตพ่นน้ำที่สิงคโปร์
เออว่ะ
ที่สิงคโปร์ครับ
ถูกต้องครับพี่หอยสองคะแนนครับ
ผมบอกแล้ว
เมอร์ไลออน
ผมอาจจะเรียกชื่อไม่ถูกแต่ผมรู้ที่มาที่ไปแต่จริงๆนะถ้าหลุดตรงนี้ไปผมก็ยังคิดว่ามันคือปืนฉีดน้ำ
คือจริงๆนี่ขาย
มันมีน้ำไงผมไม่คิดผมตกใจนะพอมีน้ำปั๊บมันจะเป็นปืนฉีดน้ำหรือเปล่า
ตอนนี้เหลือผู้แข่งขันสองท่านนะครับครูเงาะกับนุ้ยนะครับ
ค่ะ โอ้ยลุ้นเหลือเกิน
พร้อมภาพสุดท้ายไปครับ
หนูไม่ยอมครูหรอกฮะ
คิดหรือว่าคุณจะยอมสำหรับแหวน
ไม่เอาภาพมุมนี้ได้ไหมฮะเอออันนี้ดีกว่า
ผีเสื้อ
หนูหนูยกก่อนฮะหนูยกก่อน
ก่อนครับหนูยกมือก่อนครับ
หนูยกก่อนฮะ
หนูตอบว่า
ผีเสื้อฮะ
ผีเสื้อคำตอบก็คือผีเสื้อครับ และผู้ชนะเกมนี้มีสองท่านครับก็คือพี่หอยและนุ้ยครับ
ขอโทษด้วยครับครู
พี่แม่ครับขอรางวัลครับ พี่แม่ครับรบกวนครับพี่โอเชื่อผมไหมเดี๋ยวต้องมีใครสักคนน่ะสละโดยหลักการนะเท่าที่ผมรู้จักพวกเขานะ
ครับ
เเพราะเขารู้สึกว่าเดี๋ยวเขาต้องแบ่งปันอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราอ่ะไปบรรยายใกล้ๆนะ
ได้
มันอาจจะไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นก็ได้นะ
อธิบายครับ
ใช่ของครูเลย
อันนี้เป็นไม้มะลินะที่เขาเรียกก็คือไม้เมืองไทยก็คือผมจะคัดเป็นสีดำแล้วก็นี้ตัวนี้ก็ขลิบด้วยครบโรสโกอะไรเงี้ย แต่เป็นเป็นเงินชุบ อ่าครับผม
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ป่ะฮะ
ครับ อย่าอย่าอย่า
ใจคอไม่ดีใจคอไม่ดีเออ
โอ้โห
ครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้เหมือนกันแต่ว่าข้างในจะเป็นหินากระปังหาแดงครับ
อ่ เอาจริงๆนะ วันนี้พี่โอเตรียมมากี่วง
อ่าจริงๆครับ
ครับ
จริงๆเตรียมมาสามวง
สามวงอันนี้ครูเงาะสุดท้ายนะครูเงาะวงสุดท้ายที่เตรียมไว้อะไม่เอาสีดำนะถ้าครูสังเกตไหมนี่ออกสีทอง
ค่ะ
อ่าแล้วนี่ก็ออกมีสีแบบออกชมพูหน่อย
ค่ะ
วงสุดท้ายครับครูว่าสีอะไร
ไม่ใช่ทอง
อ่าไม่ใช่ทองดำนะ
ไม่ใช่
พี่ซุปขอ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 แหวนหน่อยอ่า
ไม่ใช่ทองดำแดง
อ่าไม่เอาไม่เอาทองดำชมพูที่เห็นอยู่เนี่ยครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวพี่ซุปวางนี่ก่อนนะอ่าอ่าโอเคครูถ่ายได้เลยมันมีสีเด่นของเขาอยู่สีหนึ่ง
แต่ครูครูแพ้ไง
มันจะมีสีเด่นใช่ไหมคะ
อ่าผมคิดว่าพี่โอ๊ตใบ้นิดนึงแต่อย่าใบ้ระบุนะครับกรรมการผมสามท่านมีสีนี้ไหม
อ่า
มีไหมมีนะ
มีครับ
อ่ามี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 
เขียวเหรอ
มีฟ้า
ผมว่าตอบอะไรครับ
ฟ้าค่ะ
ทำไมคิดว่าเป็นสีฟ้าครับ
ก็มันมีในตัวเราใช่ไหมคะแล้วก็ก็เนี่ยชมพูมีแล้วฟ้าค่ะ
ฟ้าพี่โอเป็นคนเปิดเฉลยครับ
ครับผมสีฟ้า
อุ้ยสวย
สวย
สวย
เชิญพี่โอมอบเลยครับพี่โอมอบเลยครับ
ขอบพระคุณนะคะ
คือจริงๆเกมนี้ครับได้สามวงตั้งใจอยู่แล้วครับว่าทุกท่านต้องได้ครับเพราะเป็นความตั้งใจของพี่โอ
อันนี้ทำจากอะไรนะคะพี่โอ
เป็นลาพีชครับ
ลาพีช
เป็นหินลาพีชครับ
อุ้ยสวยอ่ะ
เอาตรงแหวนอยู่ไหนแหวนอยู่ไหนแหวนผมอยู่ไหน
พี่เหมือนเหมือนคอลัมน์
คอลัมน์คอลัมน์
ภารกิจแรกนะครับทั้งสามท่านได้รับแหวนจากพี่โอครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่พอดีด้วยแต่ต้องใส่ตรงนี้เพราะมันมันหลวม
พี่โอครับทางนี้ครับเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับท่านกรรมการครับโจทย์นี้เป็นโจทย์ที่เราท้าทายมากๆก็คือว่าปกติถ้าโอวาดงานศิลปะบนชายหาดครับขนาดที่ใหญ่สุดประมาณสักเท่าไหร่
สามสิบหรือสี่สิบเมตรอะไรเงี้ย
สามสิบสี่สิบเมตรครับแต่ว่าโจทย์เนี่ยเราให้ขนาดที่ใหญ่กว่านั้นครับขนาดที่เราท้าทายโอคือขนาดหกสิบเมตรกว้างและยาวมีผู้ช่วยได้นะครับแต่ว่าคนทำหลักต้องคือโอแล้วก็ให้เวลาในการทำเท่าไหร่ดีครับ
น้ำน้ำน่าจะขึ้นลงเนี่ยหก
เมตรเท่าไหร่โอ้โหใหญ่นะ
หกชั่วโมง
พี่หอยให้หกชั่วโมง
ครึ่งวันครึ่งวันน่าสนใจ
ครึ่งวันหกชั่วโมงนะครับรายการให้เวลาสองชั่วโมงครับเพื่อทำภารกิจนี้ครับ
โอ้ย
เวลาในการวาดภาพบนทรายสองชั่วโมงแต่ว่าช่วงออกแบบเราไม่นับนะครับแล้วโจทย์เนี้ยครับผมอยากให้กรรมการร่วมสนุกอีกครั้งให้ทายว่าภาพที่วาดเนี่ยภาพอะไรจะตั้งชื่อภาพที่มีความหมายอย่างไรแข่งกันอยากหาผู้ชนะอีกครั้งหนึ่ง
มีอะไรไหมครับ
นี่เรา spoil แล้วนะรางวัลคือความภาคภูมิใจว่าเราตอบได้ว่าเราตอบถูกนะครับพร้อมแล้วเชิญชมได้ครับที่นี่คืออำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับเราจะไปกันที่บ้านของพี่โอครับนี่คืองานศิลปะของเราเนาะ
ครับผม
โอ้โห
นี่คือเตรียมแบบก่อนนะครับ นี่คือเราทำอะไรอยู่ครับ
ในว่าเป็น geometric ครับเป็น drawing ไว้ก่อน
กำหนดสัดส่วนต่างๆก่อนนะครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับ
ครับผม
เวลาทำงานทำคนเดียวหรือมีคนช่วยครับ
ก็มีพี่แป๊ะช่วยครับ
ทำกับพี่แป๊ะนะครับ ที่นี่คือหาดแหลมปะการังครับ
อ๋อนี่อ๋อกราฟิก นึก
สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
เขายังไม่ได้ทำ
ว่าแล้ว
ทีมงานย้อน
ขอโทษนะ
ย้อนย้อนไม่ได้ครับผมปล่อยผ่านไม่ได้จริงครับใจพี่แวบแรกพี่คิดอะไร
คิดว่ามีคนไปทำ
อ๋อคิดว่าอุ้ย
แต่ปุ๊บปุ๊บภาพตัดบ้าเดี๋ยวนี้เขามีเทคโนโลยี
โอเคโอเค
ผมขอโทษ
ทีมงานก็ขอโทษด้วยแล้วกันที่ทำให้พี่สับสนอันนี้เป็นกราฟิก
อู้ทำสวยงามเชียวอุ้ยกว่าจะทำเสร็จนี่ทำไงเนี่ย
ตรงแนวเลย
เออตรงแนวเลย
อ่างั้นผมไปต่อนะครับเชิญต่อครับแหมน้ำทะเลบ้านเราสวยจริงๆปูลมนะครับนี่มากับพี่แป๊ะแล้วครับ
ๆสุด
ครับ
สองคนเหรอฮะ
ครับ
ขั้นตอนแรกคือทำอะไรครับ
อันนี้ร่างไว้ก่อนครับ
ร่างนะครับ
ร่าง guideline ไว้
คือไอ้แบบในกระดาษมันแค่ เอ สี่ ครับมันจะขยายมายังไง
เออสเกลยังไงได้เนี่ย
นี่นี่พี่จำเอาใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะว่าเห็นไม่ไม่ได้เห็นมีแผ่นอะไร
ต้องทำให้อยู่ในสมองหมดเลย
อยู่ในสมอง
โอ้นี่คือเราใช้ภาพจำนะครับแล้วก็ไปตามภาพจำในสมองแต่ว่ามีการตีสเกล
อ่าครับผมไว้ไว้ mark ครับ
ท่านผู้การครับเดี๋ยวต้องตอบนะครับว่าภาพนี้คือภาพอะไรครับและมันมีความหมายเกี่ยวโยงกับพังงาเราด้วย
อืม
ผมว่าสิ่งที่ทำตรงนี้ครับมันมันสามารถส่งออกแล้วก็ไปถึงต่างประเทศได้นะบอกให้รู้ความงดงามของบ้านเราผ่านงานศิลปะบนชายหาดที่พี่โอและพี่แป๊ะช่วยกันสร้างสรรค์นะครับตัวพี่โอเองเขาก็ไม่เห็นนะครับว่าวันที่เขาวาดไปทีมงานบันทึกภาพอย่างไรนะครับนั่นเสื้อขาวนั้นตากล้องนะครับ
สวยมาก
และเวลาคือสองชั่วโมงนะครับ
โหยมันดูยังไงนะเราอยู่ตรงนั้นน่ะ
กรรมการครับมันมีบางอย่างเผยแล้วนะครับเอาละครับท่านกรรมการลองเดาครับผมผมบอกใบ้ว่าสิ่งที่พี่โอก็วาดเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์บางอย่างที่เชื่อมโยงกับพังงาเราการมีสิ่งนี้ได้เนี่ยแสดงว่าบริเวณนั้นค่อนข้างเป็นมิตรทรัพยากรสมบูรณ์สวยงามมันเป็นความสง่างามความภูมิใจที่มีสิ่งนี้ปรากฏที่พังงาบ้านเราท่านผู้การครับผมใบ้ไปประมาณหนึ่งท่านคิดว่าภาพนี้ครับ
เอาตรงๆนะก่อนใบ้อะผมคิดไปทางนึงเลย
คิดว่าอะไรคิดว่าอะไร
ผมเห็นหูอะไรบางอย่าง
เออ
ขอโทษนะไม่ได้อะไรนะ
ครับ
คือตอนแรกปุ๊บตอนจบพี่มาแล้วมาแล้วเจอผมนึกไปถึงปิกาจูฮะ
ปิกาจู
จริงๆ
ซึ่งปิกาจูเกี่ยวข้องกับพังงาโดยตรงเลยเพราะว่าที่พังงาก็มีระบบไฟฟ้าซึ่งปิกาจูก็ส่งกระแสไฟฟ้าหมื่นล้านโวลต์ได้อะไร
แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์
ใช่ฮะเป็นความอุดมสมบูรณ์
ปิกาจูไม่ใช่พี่
แต่ไม่ใช่อยู่แล้วแต่เผอิญตอนมีหูแบบเหลี่ยมๆตรงนั้นแล้วมีสองหูขอโทษจริง
ๆหรือปะการัง
อ่า
ทำไมหัวเราะคุณโอ
อย่าเราอย่าเผยเราอย่าเผยแต่เขาจะจับพิรุธเราเราต้องต้อง
เต่าหรือปะการัง
ผมว่าถ้าเฉลยจะตกใจด้วยครับเพราะว่าพอผมรู้ผมก็ตกใจเหมือนกัน
แสดงว่าไม่ใช่นะ
คือมันเป็นแบบมีความเป็นเกลียวคลื่นนะนะมันมีความแบบเกลียวคลื่น ก็เลยคิดว่ามันต้องอยู่ในน้ำนี่แหละ
ครับ
แล้วก็มันเป็นแท่งขึ้นมาอย่างเงี้ยก็เลยนึกถึงปะการังเหมือนกัน
ครับ
หรือว่ามันเป็นไอ้นี่ฉลาม
อ่าครูเงาว่าคือฉลาม
มันจะได้อุดมสมบูรณ์
อ่าครูเงาว่าคือฉลามหนุ่ยคือเต่ากับปะการังนะครับพี่หอยครับ
ไข่มุก
ไข่มุกไข่มุกภูเก็ตไหม
ใช่ จะพูดไปทางไข่มุกอันดามันนั่นคือภูเก็ตใช่ไหม
ก็นี่ก็อันดามัน
เอางี้ท่านผู้การครับผมจะบอกไปว่าที่ตอบมาเมื่อสักครู่ครับมีท่านหนึ่งใกล้สุดๆแต่ผมไม่เผยอะไรนะผมไม่เผยอะไรนะมีท่านหนึ่งใกล้สุดๆครับท่านผู้การครับตอบใหม่ครับตอบใหม่ครับ
ของครูเลยนะ
สิ่งนี้อยู่ในน้ำครับสิ่งนี้อยู่ในน้ำครับ
ปลากระเบน
หรือตอบว่าปลากระเบนครูครับพี่หอยครับครูว่าวานพี่หอยครับ
ผมว่าเป็นหอยไข่หอยมุก
หอยที่ให้เกิดไข่มุกอ่าซึ่งก็อยู่ภูเก็ต
ผมเชื่อว่ามันจะ
มาที่พังงาด้วย
ที่พังงาพังงาด้วย
ทีมงานครับเฉลยครับเฉลยแล้วท่านจะทึ่งครับและจะภูมิใจครับ
อะไรอ่ะแมงกะพรุน
สิ่งมีชีวิตเนี่ยครับได้ชื่อว่า
กระเบนลาหู
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ก็ใหญ่ที่สุดในโลกก็วานสิ
นี่ไง
วานเออวาน
วาน
พี่โอครับ
ครับ
นี่คืออะไรครับ
อันนี้คือปลาวาฬสีน้ำเงินครับ
วาฬสีน้ำเงินครับนี่ผมตกใจมากว่าบ้านเรามีวาฬสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ขนาดเขาใหญ่ไหมครับที่เขามาบ้านเรา
ใหญ่ครับ
ใหญ่เลยนะ
ครับผม
แล้วเหตุผลที่เราสร้างสรรค์งานชิ้นนี้โดยนำเอาวาฬสีน้ำเงินมาอยู่ในงานเราด้วยเพราะอะไรครับ
วาฬเลยขึ้นบ้านเราแล้วก็เป็นความภูมิใจที่มาอยู่ที่พังงา
ครับและงานชิ้นนี้ตั้งชื่อว่า
เวลาของวาฬครับ
เวลาของวาฬโอ้โหเวลาของวาฬและความภูมิใจของพังงาขอบคุณมากครับพี่โอครับผมสรุปตรงนี้นิดนึงครับคนที่ตอบถูกคือครูเงาะครับ ท่านผู้การครับวันนี้เราได้รู้จักกับศิลปินที่วาดภาพบนเฟรมที่มีขนาดใหญ่มากนั่นคือชายหาดของพังงาครับได้รู้จักกับพี่โอรู้สึกยังไงบ้างครับ
หายากมากนะคะที่ เราจะได้เจอคนที่รักงานด้วยเนื้องานจริงๆอ่ะ ไม่มีรายได้อะไรเลยจากตรงนี้
ครับ
แต่มันคือใจล้วนๆน่ะแล้วสิ่งที่พี่โอสร้างนี่คือ มันมหัศจรรย์มากเพราะว่าอันนี้คือเป็นหนึ่งงานศิลปะที่สามารถโปรโมทประเทศได้เลยอ่ะจัดงานอีเวนต์หรืออะไรก็ตามคิดดูสิสมมติมีตรงนี้แล้วมี timing เฉพาะเวลานี้เลยนะที่คนจะเข้ามาถ่ายรูปได้อะไรอย่างเงี้ยหรือ ประชาสัมพันธ์ทุกอย่างของพังงาหรือเอาไปใช้ที่จังหวัดอื่นๆน่ะ เฮ้ยครูว่าอันนี้มันจะเป็นอะไรที่จะยิ่งใหญ่แล้วก็ทำให้ประเทศเราเป็นที่รู้จักขอบคุณมากๆที่มาวันนี้ค่ะให้พวกเราได้เห็นความงามของศิลปะของพี่ค่ะ
คือตอนนี้ข่าวดีผมกระซิบถามนะครับคือเริ่มได้ทุนแล้วครับแล้วก็เป็นทุนจากกองทุนสื่อสร้างสรรค์ นะครับในการทำสิ่งนี้แต่ว่า ทุนตรงนี้มันจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องต่อยอดเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เราทราบอย่างดีว่าศิลปะเนี่ยช่วยเราได้บำบัดเราได้แล้วก็ทำให้เราพบกับความงดงามในชีวิตนะครับพี่โอก็เลยอยากจะจัดเวิร์กช็อปศิลปะบนผืนทรายครับและนี่คือความฝันที่มา Super Hundred
หากำลัง
ทั้งสามท่านครับ
ดีใจที่ได้ยินข่าวดีที่พี่โอได้ทุนนะฮะแล้วก็ดีใจที่พี่โอได้มาออกรายการ Super Hundred ด้วย แล้ววันนี้พวกเราสามคนก็ร่วมดีใจกับพี่โอด้วยเพราะพวกเราให้พี่โอ
ผ่านครับ พี่โอครับผมบอกเล่าเรื่องราวชีวิตพี่โอนะครับความรักที่พี่โอมีต่องานศิลปะบนผืนทรายที่ช่วยทำให้ทั้งโลกเห็นความงดงามของเมืองไทยผ่านงานของพี่ให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบ King Power เชื่อมั่นในพลังของคนไทยและพี่โอคือแบบอย่างที่ชัดเจนมากนะครับเรื่องการของงบไปจัดเวิร์กช็อปทำงานศิลปะบนชายหาดไม่ใช่ปัญหานะครับทาง King Power ขอมอบงบประมาณให้พี่โอ สี่หมื่น บาทจาก King Power ครับ และนี่คือศิลปินที่สร้างสรรค์งานศิลปะบนผืนทรายจากพังงาครับพี่โอครับขอบคุณมากที่มารายการครับ ขอบคุณนะครับ เราเรานึกภาพว่าจริงๆชายหาดบ้านเราได้รับได้รับการขนานนามว่าดีที่สุดสวยที่สุดแห่งหนึ่งในโลกนะแล้วถ้าเราเติมเต็มนะด้วยงานศิลปะมีเทศกาลวาดอะไรลงไปนะผมว่า
ดึงนักท่องเที่ยวได้
มัน top up นะมันต่อยอดนะ
ช่วยแบบทำให้เราก็ต้องเวลาทำงาน beach อย่างนี้ใช่ไหมมันก็ต้องช่วยกันเก็บขยะอะไรต่างๆเราก็จะสวยด้วย
พูดดีเลยคือถ้ามันมันไม่สะอาดมันไม่สามารถสร้างงานศิลปะได้อันนี้ก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันคนไหนอาจจะวาดไม่สวยก็ไปช่วยกันเก็บก่อน
ใช่
คือมันอาจจะเป็นงานศิลปะที่อยู่ไม่นาน
ใช่
แต่แวบเดียวห้าวิที่มองตรงนั้นเนี่ยมันจดจำตลอดไปว่าที่นี่คือเมืองไทย สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ